สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของการแบนมิลลิทั้งเรื่องของเอปารีนานี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาแถลงทันหรือเปล่าแล้วก็เรื่องม็อบของบก.ลายจุดนะครับท่านผู้ชมที่ได้มีการลั่นออกมานั้นเนี่ยว่าให้แต่งชุดดำแล้วก็ใส่แว่นตาดำอะไรประมาณนี้ผมนั้นก็เลยอยากจะเอาแว่นตาดำมาใส่นะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากใส่แล้วเออแล้วก็ไปส่องในห้องน้ำนั้นเออก็เลยคิดในใจกับตัวเองนะครับท่านผู้ชมถอดดีกว่าอะไรประมาณนี้โดยไม่น่าจะเข้ากับตัวผมนั้นก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีครับท่านโดยวันนี้มาเริ่มกันเลยหลายเรื่องไม่หยุดหย่อนโดยตอนนี้ประยุทธ์ก็อ่วมไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมถูกทัวร์ลงหนักเว้ยเฮ้ยปมอะไรจ้าปมขอรับเงินบริจาคที่หนองบัวลำพูอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายครับท่านฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยเป็นการกระทำที่ดีนะช่วยเหลือคนเดือดร้อนอะไรประมาณนี้ด้านอีกฝั่งหนึ่งก็บอกโอ้ยเปิดรับบริจาคไม่หยุดยั้งเลยนั่นเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านที่รู้แน่ๆวันนี้ว่าจะทำอย่างไรนั้นโดยนายโตโน่ครับท่านไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับท่านผู้ชมพาคินหรือภาระนั้นไม่แน่ใจทัวร์ลงสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวส่งผลให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างไม่หยุดยั้งก็ลั่นประกาศว่าจะเดินหน้าอีกครับท่านก็ได้ซ้อมว่ายน้ำในบึงตะโก้ครั้งแรกนั้นเนี่ยระบุข้อความซ้อมกับบึงตะโก้ครั้งแรกและได้มีโอกาสฝึกว่ายน้ำเพื่อดูแลเพื่อนๆที่จะมาร่วมว่ายน้ำด้วยมีความสุขมากครับเออระยะทางวันนี้ว่ายไปไกลไหมได้ห้ากิโลหรือเปล่าชาวเน็ตถามมาแบบนี้เออประมาณนี้ครับท่านโดยระยะทางว่ายน้ำวันนี้ได้ หนึ่งพันหกร้อย เมตรจากระยะทางจริง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรยังห่างไกลกันนักเออแต่เราจะพัฒนาขึ้นทุกวันอะไรประมาณนี้เหลือเวลาอีกสิบสี่วันจะได้เห็นว่าแม่น้ำโขงที่นครพนมและท่าแขกสวยงามขนาดไหนจากน้ำใจรอยยิ้มของคนไทยและคนลาวทุกท่านอะไรประมาณนี้นะครับประชาชนบางส่วนนั้นก็ทัวร์ลงเว้ยเฮ้ยบอกว่าว่ายน้ำตอนนี้ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยลีน่าจังก็ออกมาฉาเอ้ยว่ายหาหาอะไรประมาณนี้นะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรเหมือนกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทัวร์ลงเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วถามใครจ้าบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับท่านผู้ชมโดยพี่บุ๋มฟังผมก่อนนะเนี่ยผมไม่ได้เจตนานะอันนี้ต้องอ่านไปตามข่าวโดยทวิตเตอร์เดือดไว้เฮ้ยทัวร์ลงบุ๋มปนัดดาไม่หยุดยั้งเล่าเล่าข่าวอวยโตโน่แล้วก็ฉะคนด่าจริงๆเนี่ยไม่เคยบริจาคอะไรประมาณนี้ครับท่านก็เป็นที่มาของการโดนทัวร์ลงนะครับโดยบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีอดีตนางสาวไทยและตอนนี้เป็นพิธีกรดาราชื่อดังนั้นได้ออกมาบอกว่าเออในรายการจัดรายการอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมตกมันบันเทิงดาราหลายคนจะโดนคำหนึ่งก็คือคำว่านักบุญทุนคนอื่นหรือว่าถ้าเกิดภาษาลูกทุ่งหมอลำนั้นก็จะเป็นแบบลูกเอ่อนักบุญทุนชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมหลายคนก็จะบอกเขาได้หน้าได้ตาเขาดังแล้วก็เขาก็อุตส่าห์ใช้ชื่อเสียงของเขาเนาะถ้าคุณเกิดไม่ชอบเขาไม่อยากบริจาคคุณทำเองเลยคุณว่ายน้ำคุณไปว่ายน้ำทำไมคุณต้องไปว่ายด้วยวะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยอ่าก็ทำเองเลยให้คุณไปว่ายน้ำไปวิ่งหรือไปดำน้ำมาราธอนสามสิบวันได้เลยไม่ใช่ดำน้ำดำนามาราธอนอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าไอ้พวกที่ตอบว่าที่ ชะธิดาเนี่ยไม่เคยบริจาคไม่เคยช่วยใครนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นการถอดคำพูดมาจากบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับท่านก็ส่งผลให้โดนทัวร์ลงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีหลังจากเล่าข่าวชมเชยโตโน่อย่างงู้นอย่างนี้ฟาดยับคนต่อว่าจริงๆเนี่ยไม่เคยบริจาคอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้หลายฝ่ายนั้นมองว่าเป็นภาระนะครับแล้วก็ด้านเต๋าทีวีภูนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าโตโน่ถามทำไมเชิญสุเทพเหรอบอกไม่ใช่ไม่เกี่ยวบอกว่าถ้าเกิดจะว่ายนั้นให้ว่ายไปคนเดียวเลยจะว่ายสามสิบกิโลจะไปเกาะแก่งอออยู่กลางบึงจะไปโหนต้นไม้จะไปอะไรนั้นก็เรื่องของคุณนะเนี่ยแต่ว่ามันลำบากหมอพยาบาลตอนแรกเราก็นึกว่าจะไปคนเดียวนะเนี่ยที่ไหนได้จะมีทีม safety อะไรต่างๆนานาไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมชาวบ้านประชาชนบางส่วนก็บอกว่าโอ้ สร้างภาพหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะให้ปองดองกันไว้นะเออแต่นึกในใจไม่เอาดีกว่าครับท่านเดี๋ยวทัวร์มาลงผมอีกนะครับท่านผู้ชมก็อ่วมสลิมข้ามโขงทันทีทันควันกันเลยทีเดียวอ่าก็หลายคนทัวร์ลงว่าเป็นนักบุญทุนคนอื่นนักบุญทุนชาวบ้านแล้วก็ด้านเต๋าทีวีภูก็ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้อยากดังก็ไม่ทันแล้วว่ายังไงก็ไม่ดังนะครับท่านผู้ชม สาเหตุอะไรจ๊ะสาเหตุก็เพราะว่าตอนนี้เขาไปโฟกัสอยู่ที่หนองบัวลำพูกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนนั้นก็ออกบอกมาว่าเฮ้ถ้าเกิดจะไปว่ายน้ำนะเนี่ยสู้ไปช่วยคนน้ำท่วมดีกว่าแล้วมันยังไงแล้วมันก็ฝนตกเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากให้ไปช่วยคนเออน้ำท่วมนี้ก็ไม่รู้ว่าบ้านผมจะเกิดประสบปัญหานี้หรือไม่ไม่แน่ใจด้านเมธีก็ออกมาซัดเดือดเจ้าหน้าที่กี่ชีวิตที่ต้องเสี่ยงกับคุณโดยนายโตโน่เนี่ยคุณได้หน้าเออเออคุณได้หน้าแต่เงินคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่ลุกลามไม่หยุดไม่หย่อนนะครับส่วนทางด้านของนักแสดงสาวสายป่านอภิญญาก็บอกว่ามันมีจริงๆนะคนที่มั่นหน้าไอ้ไม่ใช่มันมีจริงๆนะคนที่มั่นใจในตัวเองไม่รู้ผิดไม่รู้ถูกไม่สนอะไรทั้งนั้นเห็นแต่ปลายตีนของตัวเองมองจากจุดยืนตัวเองอย่างเดียวบางทีก็ลืมเรื่องความสัมพันธ์ที่มีแล้วก็แฮชแท็กอึงนั่นแหละไม่ต้องหันเอาหัน เฮ้ยโอ้โหอันนี้หันไม่ทันเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะซ้ายขวัญหาขวัญเอ้ยไม่ใช่หันขวาหันหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจส่วนวันอยู่บำรุงก็ได้แชร์คำพูดของยุญาติเยอะนะเนี่ยแล้วก็มีการบอกว่าโตแล้วไม่น่าโง่อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครแต่ที่รู้ๆแน่ๆวันนี้ต้องขอบคุณอย่างสุดล้ำนะครับท่านผู้ชมถามขอบคุณเรื่องอะไรจ้าโดยปลาอบกรอบนี้นะครับท่านผู้ชมเอาหายไปแล้วโทษทีครับท่านสิบห้ากิโลกว่าเมื่อวานนี้เกือบสิบแปดกิโลนะครับท่านผู้ชมก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่หลั่งไหลสั่งเข้ามาเมื่อคืนนี้แพ็กกันไม่ทันกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ขอ tie-in แป๊บหนึ่งอันนี้ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมเกรด เอ กันเลยทีเดียวครับท่านเป็นการอบเกลือนะครับไม่มีการหืนแล้วก็ไม่มีความเค็มแต่อย่างใดราคาครึ่งกิโลสอง องร้อยสี่สิบบาทแล้วก็สองร้อยห้าสิบกรัมนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทควบคู่ขนานมากับลูกหยีฉาบขายดีรองลงมาแล้วก็ลูกหยีกวนนะครับส่วนนี้อันนี้ลูกพุนห้าร้อยกรัมสองร้อยบาทค่าจัดส่งสี่สิบบาทยังไม่มีบริการเก็บปลายทางครับท่านเราก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้นะครับท่านผู้ชมนอกเรื่องไปหน่อยเมื่อกี้ก็ต้องติดตามอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้บุ๋มปนัดดาก็โดนทัวร์ลงตามติดอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมดังไม่ทันแล้วตอนนี้โตโน่บางคนก็ออกมาบอกว่าเนี่ยว่าอย่างเดียวไม่สนอะไรเลยนะเนี่ยแล้วก็แนะนำให้เชิญสุเทพมาด้วยถามสุเทพไหนอีกแล้ววะเนี่ยไอ้เทพเทือกนะครับท่านหลังจากที่เเคยเป่านกหวีดไม่หยุดยั้งแล้วก็ใช้ถือถุงปุ๋ยอะไรนี้ก็ได้มีประชาชนหลายภาคส่วนนั้นไอเดียบรรเจิดนะครับไม่ทราบว่าคิดได้อย่างไรผมเข้าไปอ่านนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ยสำหรับความคิดบอกว่าเนี่ยออกมาเดินคาบนกหวีดอีกสิแล้วก็เป่าปี๊ดเป่าปี๊ดจะได้เงินบริจาคแบบแต่ก่อนอีกอะไรประมาณนี้หรือจะไม่ได้นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้มาที่เรื่องการเมืองสักแป๊บครับท่านโดยสาวกของประยุทธ์นั้นหลงเข้ามาฟังท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางแน่ให้ดมยาดมแล้วก็อมยาหม่องไว้ก่อนครับท่านโดยอุ๊งอิ๊งขึ้นที่หนึ่งนายกจากนิด้าโพลั่นหมดเวลาประยุทธ์แล้วอ่าประมาณนี้นะครับท่านส่วนปรินาฟาดคนวิจารณ์รัฐบาลเนี่ยฉาไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านเอปรินานี่ก็โผล่ลงโผล่หัวกระบาลมาไม่หยุดยั้งส่วนเรื่องนายวรงค์นั้นข้ามผ่านไปก่อนครับท่านแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรกำลังเลื่อนหาข่าวครับท่านว่าจะเรื่องอะไรต่อดีอ้าวโดยมาที่ข่าวนี้กันสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตเสียงแตกเนี่ยแฮชแท็กแบนมิลลิทะยานสู่เทรนทวิตเตอร์อันนี้ของไทยโพสต์แล้วก็ของสนุกแฮชแท็กแบนมิลลิติดเทรนทวิตหลังวิพากษ์วิจารณ์ไปก็เป็นภาระอันนี้ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมไปแล้วก็อ่านไปตามข่าวนะด้านปรินาเป็นอย่างไรบ้างปรินาเดือดเว้ยเฮ้ยแบนมิลลิไม่พอใจแรปเปอร์ดังโพสต์ลั่นให้ระวังปากอย่าเหิมเกิมอะไรทำนองนี้ก็เป็นการเปิดศึกนะเนี่ยจากพี่เอถามเอไหนเอปรินาครับท่านเจ้าแม่ฟาร์มไก่แต่ว่าตอนนี้นั้นเขาสวนฟาร์มนั้นไม่มีสนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าโดนปิดไปแล้วสาเหตุคืออะไรท่านทั้งหลายคงรู้ดีกันอยู่แต่ว่าเรื่องนี้ผมก็ไม่อยากจะออกความคิดเห็นมากนะเนี่ยเดี๋ยวมันซวยได้โดยต่อมาเรื่องดังกล่าวนะเนี่ยหลังจากที่มิลลี่ได้โพสต์อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรก็เป็นภาระอะไรสักอย่างหนึ่งที่อันนี้ไม่ได้ทราบว่าหมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมไปแล้วโดยปรินาอดีตสสราชบุรีตอนนี้ไม่มีสิทธิ์เป็นแล้วโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตครับท่านระบุแบนมิลลิเพราะดาราควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้ระวังอะไรไว้สักหน่อยนะที่เราใช้กินข้าวอย่าเหิมเกิมนอนไม่หลับเลยฝากพ่อแม่อบรมสั่งสอนอะไรประมาณนี้ให้เคารพผู้อื่นให้เคารพความรู้สึกอะไรประมาณนี้ฝากค่ายเพลงสปอนเซอร์เออสังคมช่วยสอนดาราคนนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าผมจะอ่านไปเพื่ออะไรเราต้องกราบขออภัยมาณที่นี้แต่ว่าเมื่อคืนนี้นั้นเนี่ยผมเข้าไปเห็นในทวิตเตอร์ครับท่านถามเห็นอะไรโอ้โหโดยได้มี ผู้ใช้ทวิตเตอร์ท่านหนึ่งได้ออกมาบอกใครพอทราบบ้างถามทราบอะไรบอกมาสิอ๋อเออยังไม่ได้พูดนี่หว่าโดยได้บอกว่าเนี่ยใครก็ได้บอกหน่อยนะเนี่ยว่าว่ามิลลินี้นะครับท่านผู้ชมมีสปอนเซอร์อะไรบ้างถามทำไมจะได้ถอนตัวนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่ซื้อมันก็เป็นเรื่องที่น่าสับสนครับท่านโดยใครมีสินค้าอะไรที่มิลลิเป็นพรีเซนเตอร์ช่วยบอกหน่อยแต่ว่าไม่ใช่บอกคุณหญิงสุดารัตน์นะเขาไม่เกี่ยวครับท่านโดยจะไม่ซื้อสินค้านั้นอีกจนกว่าจะเอาเอามันออกแต่ว่าเอามันออกนี้ก็คือมิลลินะครับท่านผู้ชมเขาเขียนมาแบบนี้ส่วนด้านชาวเน็ตที่ออกมาตอกนี้สวนโอ้โหไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมบอกว่ามิลลิเป็นพรีเซนเตอร์อาหารค่ะไม่ใช่หญ้าก็ไม่แปลกที่จะไม่ซื้ออ้าวเออโอ้อันนี้ก็เป็นกระแสสังคมแล้วเนี่ยจริงๆผมอยากจะให้ปองดองกันไว้นะปองดองกันไว้รักกันไว้เถิดเออก็รักกันไว้เถิดพอนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้จุดยืนที่อันตรายที่สุดคือการที่คุณมายืนตรงที่จุดที่ใครติใครเตือนไม่ได้อันนี้ก็น่าจะหมายถึงโตโน่นะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าอีแหลงผือครับท่านยังคงมั่นหน้ามั่นโหนกในการว่ายน้ำแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นความสวยงามของแม่น้ำโขงแล้วนะเนี่ยในขณะที่ชาวบ้านแถวนั้นไม่รู้ว่าประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมอยู่หรือเปล่านั้นโดยก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับท่านทั้งหลายอย่างสุดล้นนะครับท่านผู้ชมที่ที่ประสบอุทกภัยครับท่านขออภัยพอดีเมื่อกี้คิดไม่ออกเอาวันนี้เจออีกแล้วบุ๋มปนัดดาครับท่านปมโตโน่โดยบุ๋มปนัดดาบอกดาราเนี่ยอุตส่าห์ใช้ชื่อเสียงเฮ้ยดารานี่ดังมาได้ก็เพราะว่าประชาชน back up สนับสนุนนะเนี่ยคุณจะมาพูดแบบนี้มันถูกหรือไม่อันนี้เป็นการตั้งคำถามของตัวผมเองครับท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเนี่ยบอกว่าดาราอุตส่าห์ใช้ชื่อชื่อเสียงขอรับบริจาคแล้วก็พวกที่ด่าต่อว่าเนี่ยไม่เคยช่วยใครหรอกแล้วก็ใช้คำว่าอุตส่าห์เลยเหรออันนี้ชาวเน็ตตอกนะครับคือต้องสำนึกบุญคุณและห้ามด่าสินะทั้งที่เราบริจาคปีหนึ่งตั้งหลายตังค์แค่ไม่ทำผ่านคนไม่ทำผ่านใครที่ไม่รู้จักอะไรประมาณนี้แล้วก็รู้กาลเทศะนะครับท่านผู้ชมแค่ไม่ทำผ่านคนไม่รู้จักกาลเทศะแบบโอ้โหแล้วก็แฮชแท็กใครสักคนหนึ่งนะเนี่ยที่กำลังจะว่ายน้ำอยู่แล้วก็บอกว่ารู้สึกว่าบุ๋มใช้ความเป็นบุ๋มมาอะไรสักอย่างหนึ่งคนอื่นบ่อยจังเลิกได้เลิกนะมันแย่อะไรประมาณนี้นะครับโดนทัวร์ลงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านด้านไอ้นี้ก็ยังคงว่ายน้ำต่อไม่รอฟังดราม่าครับชาวเน็ตเสียงแตกด้านบางส่วนให้กำลังใจบ้างด้านบางส่วนก็บอกว่าขอให้หยุดนะครับท่านผู้ชมโดยหยุดนี้เพราะว่าเขาเป็นห่วงครับท่านถามเป็นห่วงโตโน่ใช่ไหมอาจจะใช่นะครับท่านผู้ชมแต่อีกส่วนหนึ่งนั้นก็ห่วงชาวบ้านชาวช่องด้วยที่อาจจะต้องใช้หมอใช้พยาบาลมานั้นเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ค่อนข้างขาดแคลนแล้วก็ได้มีการถามมันเหมาะสมหรือเปล่าที่จะมาอะไรวะว่ายน้ำตอนนี้เพราะว่ากระแสน้ำนั้นก็ยังคงไหลแรงไม่หยุดยั้งก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านด้านบุ๋มปนัดดาก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งเต็มๆนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยประชาชนทั้งหลายนั้นก็บอกว่าเนี่ยคนที่เขาไม่โอนเงินให้อึงไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำอะไรเลยแต่แปลว่าเขาฉลาดพอที่จะไม่โอนให้เพื่อให้คนอย่างอึงได้รับอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมอ่านต่อประโยคหลังนี้ก็คงจะลำบากครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้น้ำท่วมอุบลก็ขึ้นมาเป็น แฮชแท็กรองอันดับสองนะครับท่านผู้ชมต้องขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านอย่างไม่หยุดยั้งด้วยครับท่านโดยตัวผมนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าวันหนึ่งจะมีคนติดตามถึง สองแสนแปดหมื่น subscribe ในทาง YouTube นั้นแล้วก็ในทาง Facebook นั้น เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ถ้ารวมช่องทาง TikTok ด้วยนั้นก็เอ่อน่าจะทะลุ สามแสนสี่หมื่น สามแสนห้าหมื่น ไปเป็นที่เรียบร้อยก็ฝากท่านทั้งหลายกดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมสับตะไคร้ใบมะกรูดรูดกันรูดมะนาวสาวกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งมากดไว้ให้อย่างทันควันกันเลยทีเดียวเกณฑ์ญาติพี่น้องครับท่านออกเสียงตามสายไปเลยให้มาช่วยกดติดตามหน่อยเกณฑ์ญาติญาติมาด้วยนะครับท่านแต่ถูกใจประโยคนี้จริงเลยเว้ยเฮ้ยมิลลิเป็นพรีเซนเตอร์อาหารค่ะไม่ใช่ยากก็ไม่แปลกที่จะไม่ซื้อไม่รู้หมายถึงใครเหมือนกันในนี้เองเราก็งงนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ด้านหนูอิงชินวัตรเป็นอย่างไรบ้างครับท่านนางสาวแพทองธารลูกบุตรสาวของนายกทักษิณชินวัตรนั้นโดยหนุนเป็นนายกนิดาโพเดี๋ยวต้องติดตามนะเนี่ยว่าซุปเปอร์โพลจะออกมาแบบไหนนะครับท่านผู้ชมนิดาโพ เออคนอีสานหนุนอุ๊งอิ๊งเอ้าเห็นครั้งก่อนของสำนักไหนไม่รู้นะเนี่ยบอกว่าคนอีสานหนุนคุณหญิงสุดารัตน์แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอุ๊งอิ๊งแล้วเว้ยเฮ้ยนิดาโพคนอีสานหนุนอุ๊งอิ๊งชินวัตรเป็นนายกบอกลั่นชอบผลงานเพื่อไทยปลื้มผลงานชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอ่าอุ๊งอิ๊งมาแรงเป็นอันดับหนึ่งครับท่านส่วนพิธามาอันดับสองนะครับท่านผู้ชมส่วนประยุทธ์ตอนนี้หาไม่เจอถามหาไม่เจอนี่หมายถึงชิปหรือเปล่าชิปที่มันหาไม่เจอบอกไม่ใช่ว่าไม่ได้อยู่ในข่าวเลยนะเนี่ยร้อยละอันดับสามระบุว่าคุณหญิงสุดารัตน์อ่าพรรคสร้างไทยไทยสร้างไทยก็ติดเข้ามาด้วยแล้วก็ยังหาบุคคลที่เหมาะสมไม่ได้อันดับสี่ร้อยละ เก้าจุดแปดห้า ระบุว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเอ้าอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหก็ข้ามผ่านไปเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่เอามานำแถลงวันนี้เดี๋ยวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่านายอะไรสักคนหนึ่งเน้นที่แต่ก่อนเดินตามทักษิณไม่หยุดยั้งสุดท้ายทรยศนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั่นเนี่ยป้าผัวลุงชอบพูดมาแบบนี้ผมจะห้ามก็ไม่ไหวแล้วทำอย่างไรเอาลูกหยีไปให้ท่านกินครับท่านเอาไปให้ไอเอาไปให้ป้าผัวลุงข้างบ้านกินนะครับท่านผู้ชมป้าเขาเงียบไปเลยประมาณเกือบสี่สิบนาทีเงียบเพราะอะไรเพราะว่าเคี้ยวลูกหยีนี้โดยเออฟันไม่หลุดอาจจะหยุดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าความอร่อยนั้นมันมันมากอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามมันประมาณไหนประมาณตัวคนอ่านได้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้โอ้โหเจอข่าวอะไรกันวะเนี่ยโดยตอนนี้นักข่าว ซี เอ็น เอ็น อ่า ซี เอ็น เอ็น งานเข้านะครับท่านผู้ชมถามเรื่องอะไรจ๊ะโดยแจ้งจับถอนวีซ่านักข่าว ซี เอ็น เอ็น ครับท่านโดยถอนวีซ่าสองนักข่าวต่างประเทศบุกรุกที่เกิดเหตุอ่าหนองบัวลำพูนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่าสถานการณ์เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแต่ว่าวันอยู่บำรุงนี้ทำให้ผมงงนะเนี่ยเออได้โพสต์ข้อความอะไรสักอย่างหนึ่งบอกตัวแล้วไม่น่าจุดๆๆนะครับท่านผู้ชมที่มีสระโององูแล้วก็ไม้เอกนั้นโตแล้วไม่น่าที่จะโบ้อะไรแบบนี้สายป่านก็บอกว่าโอ้มีบางคนเนี่ยเห็นแต่ปลายเท้าตัวเองนะครับนอกจากจุดยืนคนอื่นนั้นไม่เห็นบางทีก็ลืมเรื่องความสัมพันธ์ที่มีและแฮชแท็กอึงนั่นแหละไม่ต้องหันเฮ้ยสายป่านอาจจะหมายถึงตัวผมก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรือจะไม่ตัวผมท่านก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านไม่อาจที่จะไปเทียบโตโน่ได้บางคนก็บอกเนี่ยอยากดังใช่ไหมเนี่ยพูดเรื่องโตโน่ ไม่ได้อยากดังครับท่านเพราะว่าผมนั้นไม่ได้ดังอยู่แล้วนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีส่วนตอนนี้ว่าลงระทึกไว้เฮ้ยอันนี้ ขยี้มาสามวันแล้วเกือบเผชิญหน้าคนร้ายนายหมอว่าลงไว้เฮ้ยโผล่ลงไม่รู้ว่าไปทำอะไรระทึกเจอกระบะไอ้นั้นแล้วหนีกวักมือเรียกแต่ไม่จอดบอกที่แท้เป็นคนที่ก่อเหตุหนองบัวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมด้านชาวเน็ตนั้นเนี่ยก็เหลือเกินกันเลยทีเดียวเข้าไปคอมเมนต์บอกทำไมไม่แวะทักทายหมอวรงค์หน่อยถ้าเจอหมอวรงค์เนี่ยอาจจะได้ทักทายกันพูดคุยเขาจะได้สงบสติอารมณ์ลงได้นะครับเพราะว่าหมอวรงค์นั้นเขาเป็นหมอครับท่านแต่ว่าไม่รู้หมอด้านไหนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้หมอวรงค์ด้วยบางคนก็บอกสิบบาทอยากมีบทนะเนี่ยออกมาแบบนี้เราก็บอกว่าใจเย็นกันไว้นะปองดองกันไว้เดี๋ยวก็จะมีคนหาว่าผมสร้างภาพนะครับท่านผู้ชมแต่มันก็น่าจะเป็นเรื่องนั้นจริงๆหรือเปล่าไม่แน่ใจส่วนอันนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยชาวเน็ตแห่เตือนโตโน่ไม่หยุดยั้งเรื่องน้ำจากธรรมชาติเจออีกฝั่งตอบกลับทันทีครับท่านนับเป็นดราม่าที่ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรต่อไปมีชาวเน็ตรายหนึ่งอดห่วงโตโน่ไม่ได้รีบบอกว่าโตโน่นายลืมลึกไปลึกนึกนึกไปหรือเปล่าว่าน้ำจากธรรมชาติไม่ได้ใสแจ๋วให้มองเห็นชัดและก็ไม่ได้นิ่งแบบน้ำในสระในบึงนะหน้าน้ำนี้หลากแบบนี้ไม่ควรอย่างยิ่งค่ะเลื่อนไปสักเดือนก็ยังดีเราว่าคนเขาคงเข้าใจได้ตอนนี้ก็ตั้งธงเป็นสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดถอนตัวนั้นกลัวจะเสียหน้าหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจก็ต้องติดตามอีกทีโดยบางคนก็บอกว่าไหว้ไปเลยนะเนี่ยแต่ไปไหว้คนเดียวอย่าที่เอาชาวบ้านชาวช่องไปเที่ยวลำบากอะไรกับเขาผมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเออแบบนี้ดีกว่าครับท่านส่วนประยุทธ์เป็นอย่างไรบ้างโดยประยุทธ์โดนทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันยังไม่เปิดคอมเมนต์ก็ไม่รู้ว่าจะไปเจริญพรญาติโยมอย่างไรดีหลังจากเนี่ยขอรับบริจาคเอ่อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฟ้าผ่าครับท่าน โดยทำเนียบรัฐบาลประกาศรับบริจาคเงินช่วยที่หนองบัวลำพูนะครับระบุเงินบริจาคนำไปลดหย่อนภาษีได้โอนเงินได้โดยจุดๆนะครับท่านผู้ชมต่างๆนานาก็ไม่รู้ว่าจะแหลงยังไงดีนะครับท่านผู้ชมบางเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนส่วนตอนนี้แฮชแท็กผุดแบนมิลลิไม่หยุดยั้งด้านชาวเน็ตก็บอกว่าโอ้มิลลินี้ก็ถือว่าเป็นศิลปินดาราท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่อายุยังน้อยแล้วก็ดังระดับโลกกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบอะไรหรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมเอามาแถลงเบื้องต้นหากท่านทั้งใดนั้นอยากจะสนับสนุนช่องก็สั่งกันเข้ามาได้ครับท่านทั้งเม็ดมะม่วงทั้งลูกพุนลูกหยีฉาบลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับผม